ว 1เรียกว 2ว
Hunter 2-1, AGM missile is online.
2เรียกไอติมวอให้หน่อยเอาไม่ใช่
It's en route to your position, but has encountered heavy resistance.
ตรวจพบอากาศยาน ของข้าศึก 11 นาฬิการะยะ 300 เมตรโอเคลุงเห็นแล้ว
Estimate 20 enemy foot mobiles approaching you from the southeast.
นี่มันฮอของลุง
15 plus enemy foot mobiles approaching north of your location, over.
นี่วา ทำไมเอ้ยหายไปไหนเนี่ย ไอพวกมนุษย์
Overlord copies all. Good luck.
ไอ้มนุษย์มันขี่ล้อลุงทำไม หล่นเลยอะไอ้มนุษย์ทำไมถึงมาขี่ฮอของลุงลุงใช้ภาษีซื้อนะครับ มาขี่เล่นได้ยังไงเนี่ยนี่เองแอบเอาฮอของลุงไปซื้อราดหน้าให้นายพันใช่ไหม ไก่ย่างครับไก่ย่างไก่ย่างร้อนๆเลยครับพี่ไม้ใหญ่40ไม้เล็ก40เอื้อ <laughs> ลูกค้าเป็นลมแล้วลูกค้าเป็นลมแล้วเหรอเอาไม้ไหนครับพี่ไก่เท่าเดิมเปลี่ยนแต่ไม้ครับสวัสดีมนุษย์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้พี่ฟาโรจะพาทุกคนมาเปลี่ยนรถไอ้บ้านี่เราจะพาทุกคนมาเล่นโหมดสงครามหรือว่าโหมด payload นั่นเองนะครับขอทำเสียงธรรมดาหน่อยนะเสียงกระโหลงโป้งมันเจ็บคอพาทุกคนมาเล่นโหมด payload นั่นเองนะครับอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันเนาะเพราะว่า ผมนั้นเจอคน เดี๋ยวใครเขาทำอะไรบนดาดฟ้าทุกคน อุ้ยยิงอะไรนายเฮ้ยสองคนต้องเก็บให้หมด อุ้ย ตายเลยสองคนโอ้โหฟุกจัด ยิงตายสองคนครับ คือถ้าเราไม่น็อกสองนะเมื่อกี้ถ้าเขาแบบไม่ตายเลยอะเขาแค่น็อกเขาจะชุบกันได้แล้วเราก็จะแบบเสียเปรียบเลยนะแล้วเขายิงใครก็ไม่รู้นะเมื่อกี้ หอจะแตกมีไหมเนี่ย ขอหน่อยนะครับพี่ไก่ย่างร้อนๆเลยครับพี่เอายังไม่จบปิ้งไก่อยู่ควันเต็มเลยอุ้ย RPG ปืนที่โกงที่สุดในแมปนี้ขออนุญาต เอา RPG ไป ขอทิ้งพื้นที่ให้กับ RPG นะ M79 ลูกรักแล้วเสียงอะไรวิววิวเนี่ย มันหนึ่งว่าเอื้อเอ้ยเอ้ย โอ้โห ว่าแล้วว่าคุ้นๆเสียงนี้มันคือเสียงอะไร
Nope.
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันห้องนิรภัยนี่หว่า เดี๋ยวทุกคน ใช้ระเบิดได้ปะ ห้องนี้มันมีชุดพิเศษนี่ เดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะครับรู้สึกต้องใช้จรวดยิง อ้าวเฮ้ยระเบิดก็ได้เหรอ เดี๋ยว โอเคนี่ไง ชุดที่เราตามหาครับมันคือชุดกันระเบิดนะคุณสมบัตินี่คือแบบว่าอุ้ย เสียงอะไรวะ airstrike เหรอ
Nope.
เฮ้ยมีคนยิง airstrike ใส่เราอ่ะหอตัวแตกเหรออุ้ย อุ้ย หูดับหูดับ แรงมาก คือไม่ได้เล่นนานลืมไปว่า payload 2.0 มันมี airstrike เอ๊ะฉันได้ยินเสียงมนุษย์อะนะระเบิดอย่าหลุดมือนะครับ ผมกำไว้นานอะ อ้าวไม่มีเหรอมันต้องอยู่หลังกำแพง ไอ้มนุษย์ มนุษย์มองอะไรอะ เอายิง RPG ใส่ตัวเองเหรอ เอาไม่ใช่หลอดโดนระเบิดเราครับ เดี๋ยวก่อนนะผมรู้สึกว่า ไอ้ปืนที่ผมถือมันจะเป็นจรวดแบบล็อกตามเลเซอร์นะทุกคนเดี๋ยวเราเอา RPG ดีกว่า G มันยิงแบบ manual ไงมันยิงง่ายกว่าอุ้ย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 เฮ้ยใส่ชุดเหมือนเราเลย อ้าว เดี๋ยว ทำไมน็อกอ่ะนาย <laughs> เดี๋ยวทุกคนเขาใส่ชุดเหมือนเราปะวะวิดาเซียเฮ้ยทำไมน็อกได้ไงอะชุดนี้มันกัน น็อกได้ไงอ้าวนี่ไงไม่ตาย เนี่ยครับคือชุดเนี้ยชุดเดียวกับเราอ่ะมันเป็นชุดกันระเบิดนะครับโดน RPG หรือว่าโดนจรวดนัดเดียวไม่ตายนะคือถ้าเลือดเต็มอ่ะไม่ตายนะ แล้วใครเขายิงกันเนี่ยนี่คือภารกิจซุ่มยิง ไปไหนแล้วเนี่ยทำไมมีแต่รถ <laughs> เราเหมือนผู้ก่อการร้ายเลยว่ะถือ RPG ใครปิ้งไก่อะไรอยู่ตรงนู้นเนี่ย พ่อค้าปิ้งไก่เหรอจะมาแย่งอาชีพเราเหรอ ฮะ แย่งอาชีพผมเหรอครับโอ้โหยิงไม่โดนเลยทุกคน เล็งขึ้น10องศา เอื้อเรียบร้อย นี่เราต้องเล็งเผื่อแบบนี้ทุกคนนี่ <laughs> เป็นไง คือเราต้องเล็งเผื่อไว้นะเพราะว่า RPG มันย้อยไงผมลืม เอ้ยลุงเจอเครื่องตรวจจับอากาศยานของพวกมนุษย์เดี๋ยวจะใช้ดูนะทุกคนว 1เรียกว 2ว
Hunter 2-1, AGM missile is online.
2เรียกไอติมวอให้หน่อยเอาไม่ใช่
It's en route to your position, but has encountered heavy resistance.
ตรวจพบอากาศยาน ของข้าศึก 11 นาฬิการะยะ 300 เมตรโอเคลุงเห็นแล้ว
Estimate 20 enemy foot mobiles approaching you from the southeast.
นี่มันฮอของลุง
15 plus enemy foot mobiles approaching north of your location, over.
นี่วา ทำไมเอ้ยหายไปไหนเนี่ย ไอพวกมนุษย์
Overlord copies all. Good luck.
ไอ้มนุษย์มันขี่ล้อลุงทำไมเออ หล่นเลยอะไอ้มนุษย์ทำไมถึงมาขี่ฮอของลุงลุงใช้ภาษีซื้อนะครับ มาขี่เล่นได้ยังไงเนี่ยนี่เองแอบเอาฮอของลุงไปซื้อราดหน้าให้นายพันใช่ไหม ทำไมมีเสียงคนวิ่งมาเอ๊ะ เจ๊ <laughs> ไอ้มนุษย์นี่เพื่อนกันใช่ไหมเมื่อกี้ เอาเมื่อกี้แสดงว่าเขาโดดมาเหรอว1เรียกว2ขอตรวจจับเรดาร์อีกครั้งโอ้พบยานพาหนะ5 นาฬิกากำลังมุ่งหน้ามาทางหอแต๋วแตก มีคนขับมาตรงรถฮอกด้วยเห็นไหม อากาศยานไม่ใช่อากาศยานเป็นยานพาหนะ
A few moments later.
มาไหมทุกคนว่ามาไหมเมื่อกี้เขาขับพุ่งมานะหรือว่าขึ้นไปบนเขาปะเนี่ยมันไม่น่าจะมานะเอ้ยมาแล้ว บุ้ม เอ้าไม่ตายเฮ้ยรอดได้ไงวะเนี่ยไอ้มนุษย์รอดได้ไงวะ <laughs> คือเขาตกรถตายแน่เลยใช่ไหมเนี่ยตอนนี้รู้สึกว่าฝนจะตกอีกแล้วนะ เน็ตจะหลุดไหมเนี่ยเฮ้ยมีคนขับรถไปทาง ทิศ2 นาฬิกานะครับมุ่งเข้าวงไปแล้วเห็นเลยเนี่ย เอาล่ะ ขอเช็คของหน่อยนะ ว่าคนเมื่อกี้เก็บไปยังเฮ้ย ไอ้มนุษย์หัวเขียวมาจากไหนวะเนี่ยทำไมไม่ได้ยินเสียงรถอะไรเลย อย่าบอกว่าวิ่งมานะ โหนี่เราอยู่นอกวงนะทุกคนยังมีคนมาอีกเหรอเนี่ยนอกวงยังมีคนอีกนะ โอเคอันนี้ปืนล็อกเป้าเอ้ยได้ air strike มาหนึ่งอันน่าจะเดินเอ้ยใครมาขี่ buggy เฮ้ยมีคนขโมย buggy ของเราทุกคนไอ้บ้าเอ้ยโจรขโมย buggy นี่บังคับให้เราใช้เฮลิคอปเตอร์ของลุงสินะ โอเคได้อยู่ทุกคน ถ้าเกิดว่าโดนล็อกเป้าคือต้องกระโดดเลยนะไม่งั้นตายแน่นอน เฮ้ยผมเจอรถแล้วเดี๋ยวเรารถดีกว่าว่ะกลัวแบบโดน RPG ล็อกแล้วตายเลยนะไม่ใช่ RPG ผิด Rocket Launcher คือถ้าโดนล็อกเป้าคือตายเลยนะครับอย่างเดียวอ่ะ เฮ้ยมีคนใช้ air strike ด้วยว่ะทุกคนแสดงว่ามีคนยิงกันแน่เลยอ่ะไอ้ตรงหมู่บ้านโกดังนั่นใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม air strike สีแดงเล็งไปที่ว่าโอ๊ย โอ้โห มนุษย์ไม่รอดแล้วทุกคน เอื้อ อุ้ยไม่โดนโอเคลุงห้อยหลวงปู่แคมมานะนัดแรกไม่เป็นไรนัดต่อไปอย่ามานะครับพี่ ลุงขอโทษน่าจะรอดไปเนี่ยทุกคนอุ้ยกระเด็นอะไรวะเนี่ยขอปั๊มยาก่อนเหลือ14คนนะครับตอนนี้คือตอนนี้บอกเลยว่าเราต้องหาบ้านหลบนะไม่งั้นมีสิทธิ์อุ้ย รถมา เห็นปะเขาเห็นเหรอปะ อุ้ย ยิงลุงเหรอฮะยิงลุงเหรอ ยิงลุงเหรอ <laughs> ยิงลุงเหรอ ไอ้มันโดนตายเอา2คนเลยครับ โอ้โหขับรถวนยิงเฉย โอ้โหฝนตกหนักมากทุกคนตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินเสียงฝนหรือเปล่านะถ้าเกิดว่ามันได้ยินเข้ามาในไมค์มากก็ต้องขออภัยด้วยนะ ได้ปะตรงนี้ ตรงนี้น่าจะไม่โดนนะฮะ วิจอดเต็มเลย โหทั้งเฮลิคอปเตอร์ทั้ง รถ เฮ้ยผมเหมือนเห็นคนว่ะทุกคนไกลๆนั้นคนปะเหมือนผมจะเห็นคนนะ บ้านตรงนี้เท่าไหร่ บ้านตรงนี้ถึงอยู่ครับเนี่ยตรงนู้นมีคนนอนอยู่ ไม่น่าจะถึงนะน่าจะถึงแค่ตรงบ้าน ขอยิงก่อนได้ไหมเนี่ย มีคนนอนว่ะ โอ้โหไม่ตาย โอ้รอดได้ น็อกคนหนึ่งว่ะทุกคน ขอซ้ำหน่อยขอซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย อย่า โอเคตัดกำลังไปหนึ่งยังไงเขาก็ไม่น่าจะชุบกันได้นะ เพราะว่าตอนนี้มันท้ายวงมันไม่มีเสาให้ชุบแล้วไง เอาไงดีวะ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเราเฮ้ยถ้าเกิดเขาน็อก 2-3 คนเดี๋ยวเราชาร์จเลยดีกว่าไหม เราต้องปล่อยเขายิงกันไปก่อนว่ะทุกคน เนี่ยยังไม่ขึ้นน็อกเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวผมขอยิงเล่นๆหน่อยได้ไหม อุ้ยยิงอะไรอะ อุ้ยโดนหัวด้วย โดนไป 3-4 นัดนะเมื่อกี้เหมือนโดนหัวปะ โอ้โหไม่ได้ว่ะกระสุนจะหมดว่ะทุกคน เดี๋ยวผมว่าเรารอดีกว่าเรารอให้เขาน็อกกันแล้วเราไปแจมดีกว่า เพราะเขาอยู่ในบ้านนะครับผมก็ทำอะไรไม่ได้นะ RPG ก็ยิงไม่โดนอ่ะอยู่ในบ้านนี้ยิงยากมากเลย อูตอนนี้ฝนตกหนักมากไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยขอโทษมันยิง air strike สวน อุ้ย ยิงสวนเหรอผมขอยิงไล่ไป เองยิงสวนมาลุงขอยิงไล่ เอื้อ ไอ้มันยังไม่เห็นเราเว้ย แต่ทำไมเอ้ยกดเอ้ยทำไมมันกดดวงนัวอุ้ยเน็ตหลุดว่าแล้วไม่ขอโทษโอ้โหฝนตกคือหนักหนักขึ้นเรื่อยๆเอ้ยมีเสียง buggy มา ไอ้ buggy นี่ไปอย่ามายุ่งกับลุง อะไรวะเนี่ยโอ้โหเน็ตหลุดเฉยวะทุกคนเนี่ยผมว่าแล้วฝนตกโคตรหนักเลย โอ้ยบ้าเอ้ย เฮ้ยเขายิงกันแล้วว่ะเอาน็อกหนึ่งครับถ้าน็อกทั้ง 2-3 คนผมไปแจมเลยนะ เอาซ้ำไปหนึ่งฝนตกหนักมากขอยิงทะลุหน้าต่างหน่อย ทำอะไรไม่ถูก เอ้ยถ้ายิงทะลุหน้าต่างได้มีสิทธิ์น็อกเหมือนกันนะเนี่ย ทุกคนเรามี UAV นี่หว่าเดี๋ยวผมขอใช้ก่อนทันปะเนี่ย โอ้ผมลืมไปว่าเรามี UAV ไอ้บ้า
Oh my god.
ชิบหายแล้ววงมาว่ะ ไม่ทันนะเนี่ยใช้ไม่ทันนะเนี่ย โอ้โหวงมันมาจี้ตูดผมแล้วอะ ใช้ UAV มันก็ไม่ได้ครับเขาอยู่ในบ้าน อ่ะยิงเล่นๆไปก่อนนะครับวงมาแล้ว โอ้โหผมลืมอ่ะหูเลือดเหลือแค่นี้ เฮ้ย ลุงขอโทษครับขอที่อยู่อาศัยลุงหน่อย โอเคอย่ายุ่งกับลุงอย่ายุ่งกับลุง มืออีก โอเคผมขอโทษผมขอโทษครับผมขอโทษครับพี่ ใครวะ เอ้ายิงเอ้าทำไมมันไม่ระเบิดอ่ะ เนี่ยมีคนอยู่ตรงซากเครื่องบินเนี่ยอุ้ยมีคนยิงกันข้างบนเต็มเลยเราต้องเอาคนนี้ก่อนว่ะทุกคน ต้องออกไปยิงคนนี้ว่ะ อุ้ยเดี๋ยวไอ้ข้างบนมันยิงเราปะเนี่ย โอ้โหไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ฝนตกหนักมากอุ้ย เอ้าไม่ตาย เขาใส่ชุดเหมือนเรา ผมก็ว่าทำไมไม่ตายเนี่ยเขาใส่ชุดกันระเบิดเหมือนเรา คือชุดกันระเบิดมันไม่ตายนะครับถ้าเลือดเต็มมันจะเหลือแบบ20อะไรแบบเนี้ยโอ้ยตี้นี้เหลือ3ครับ น่าจะชนะแล้วล่ะตี้นี้เหลือคนเดียวเอง เราได้ที่3ครับทุกคนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝนตกหนักมากขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะ วันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผมเหมือนผมจะเป็นหวัดเลยว่ะ